What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe and
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์เหรียญให้เพื่อนๆดูกันนะครับ หลังจากที่ มีข่าวประกาศออกมานะครับจากทาง elon musk นะครับว่าจะไม่รับ Bitcoin นะครับในการซื้อขายเทสลาแล้วนะครับ จึงทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยตอนนี้เนี่ยร่วงลงมาอย่างแบบหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กราฟกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเวลาที่ Bitcoin เนี่ยมันร่วงลงนะครับ หรือว่ามีข่าวอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นข่าวระดับโลกอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้ราคาของคริปโตเคอเรนซีนะครับหลายเหรียญเนี่ยก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะครับซะส่วนใหญ่นะ แต่ก็จะมีบางเหรียญนะครับที่เวลา bitcoin ลงเนี่ยแล้วมันไม่ได้ลงตาม bitcoin อะไรประมาณนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เหรียญหลักๆเนาะประมาณ ห้า เหรียญแล้วกัน เหรียญแรกก็คือ Bitcoin นะครับผมสำหรับหน้าเว็บที่ผมใช้วิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับก็คือเว็บของ Bitkub นะครับหรือว่า Exchange ของ Bitkub นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครนะครับก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับหน้ากราฟที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับก็เป็นหน้ากราฟของ Bitcoin นะครับผมซึ่ง time frame ที่ผมใช้นะครับก็เป็น time frame day นะครับผมเป็น time frame day นะอันนี้นะครับเป็น time frame day ก็คือ หนึ่ง แท่งนะครับเท่ากับ หนึ่ง วันนะครับอันนี้ผมจะดูเป็นแบบระยะยาวนะครับหรือว่าภาพใหญ่นะครับให้ทุกคนดูเลยนะครับณตอนนี้นะครับ Bitcoin นะครับได้เกิดรูปแบบรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็รูปแบบนี้เนี่ยถามว่าจะเจอบ่อยไหมมันก็ ก็โอกาสเจอก็ค่อนข้างมีเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้เจอบ่อยเหมือนพวกสามเหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับวิธีการนะครับแล้วก็ตีนะครับนี่ตีเส้นตรงนี้ก่อนเลยนะครับแนวรับตรงนี้นะครับหนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับผมและรูปแบบนี้นะครับกราฟเนี่ยจะมีรูปแบบคือ ผมจะเปรียบเทียบเป็นภูเขาแล้วกันนะครับฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับเป็นภูเขาลูกแรกนะครับแล้วก็อันดับต่อมานะครับตรงนี้ก็คือเป็นภูเขาลูกใหญ่นะครับแล้วฝั่งขวาสุดก็คือเป็นภูเขาลูกที่สามนะครับซึ่งระดับเนี่ยจะเล็กกว่าภูเขาลูกที่สองนะครับหรือว่าจะใกล้เคียงกับภูเขาลูกแรกนั่นเองนะครับและมีแนวรับนะครับที่ใกล้เคียงกันนะครับที่ชนกันแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารูปแบบของ Head and Shoulder นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามันทะลุแนวรับตรงนี้ลงมาได้นะครับเป้าหมายต่อไปนะครับของ Bitcoin นะครับอันดับแรกก็อยู่ที่ประมาณตรงนี้เลย นะครับประมาณล้านสามเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับ Bitcoin เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เนี่ย Bitcoin นะครับก็ยังค่อนข้างทรงๆอยู่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตีแนวรับแนวต้านนะครับอ่ะเราเอาแนวรับแนวต้านตรงโซนนี้ ประมาณนี้ นะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยกำลังวิ่งอยู่ในโซนกรอบนี้อยู่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปดูใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ สมมุติว่าเราไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับนี่มันจะเกิดเทรนขึ้นมาตรงนี้ จะเกิด flag ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมแล้วตอนนี้เนี่ยมันได้ทะลุลงมาแล้วนะ นะครับ มันได้ทะลุลงมาแล้ว เอากด Copy นะครับ กด Control แล้วก็ลากมานะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดเป็นใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดผมไปเปิดใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันได้ทะลุแนวรับตรงนี้ลงมาแล้วนะครับ ซึ่งเป้าหมายต่อมานะครับก็คือในโซนนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าตูดเก่านั่นเองนะครับ โอกาสที่จะลงเนี่ยก็ค่อนข้างมีเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูจาก volume แท่งนี้เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ อ่ะเราไปดูเหรียญต่อไปกันเลยครับ เหรียญต่อมานะครับก็คือ Ethereum นั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาวิเคราะห์เหรียญ Ethereum กันนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากกราฟ day นะครับ Ethereum เนี่ยขึ้นอย่างไม่หยุดเลยนะครับ ประมาณอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์นะครับ ครึ่งเดือนแล้วนะครับ ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ จนมาทำ new high ใหม่นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ ห้าพัน นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ซึ่งถ้าเกิดเราดูกราฟ day นะครับ Ethereum กับ Bitcoin เนี่ยจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย Ethereum นะครับมีแนวโน้มว่าจะขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม แต่เนื่องจากเจอข่าวเหมือนกันนะครับ จึงมีคนที่เทขายนะครับในช่วงวันนี้เหมือนกันนะครับ แต่โอกาสที่จะไปต่อของ Ethereum เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะตีเส้นแนวรับแนวต้านให้ทุกคนดูนะครับ อ่าอันนี้นะครับก็เป็นแนวต้านที่สูงที่สุดนะครับ หรือว่า high ใหม่นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้นะครับแนวรับนะครับก็อยู่ประมาณโซนนี้ แล้วก็โซนนี้ อ่านะครับ ตอนนี้หลักๆนะครับจะวิ่งอยู่ที่ประมาณช่องแรกกับช่องสองนะครับผม ถ้าเกิดมันทะลุลงมาได้นะครับ มันก็จะมาวิ่งอยู่ในโซนนี้นะครับ ราคาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ ในช่องที่สองตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือยังวิ่งอยู่ในโซนแรกอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นใน time frame ใหญ่นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย Ethereum นะครับก็ยังคงทรงๆตัวอยู่ในช่วงราคาของ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น อยู่นะครับผม ถ้าเกิดข่าวนิ่งแล้วเนี่ยอาจจะ sideway ในช่วงนี้ก่อนแล้วก็อาจจะไปต่อก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเหรียญต่อไปเลยครับ เหรียญต่อมาก็คือ BNB นะครับผม หรือว่าเหรียญของ Binance นั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีการย่อตัวลงมานะครับ หลังจากเกิดข่าวเหมือนกันเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตีกราฟให้ดูนะ นะครับ อ่า แนวแรกนะครับ แนวรับแนวต้าน อันนี้ก็เป็นแนว high ใหม่นะครับ เป็น high ที่สูงที่สุดนะครับ หรือว่า new high นั่นเอง อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับผม แล้วก็หลังจากที่มันขึ้นมาชนเนี่ยหนึ่งรอบนะครับสองรอบเนี่ย มันก็ยังไม่สามารถขึ้นไปต่อได้นะครับ ก็มีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ในตอนนี้นะครับ ราคาของ BNB เนี่ยก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณโซนนี้นะครับ ในกรอบนี้ก็คืออยู่ที่ช่วงราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ถึง สองหมื่นสองพัน นะครับ อยู่ใน range ประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องรอติดตามไปนะครับสำหรับวันนี้ volume ในการขายก็มีค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดมันทะลุแนวรับตรงนี้ลงมาได้นะครับ เป้าหมายต่อมานะครับ ที่มันจะมาถึงก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมดูเป็นกราฟ day นะ คือกราฟ day เนี่ยหมายถึงเป็นภาพใหญ่นะครับผม อาจจะใช้เวลาหลายวันอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็วิเคราะห์กันแบบยาวๆไปเลยนะครับ แต่โอกาสที่จะไปต่อเนี่ยผมคิดว่า BNB เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อเยอะอยู่ครับ ผมมองว่าเป็นน้อง Ethereum เลยนะครับสำหรับตัว BNB นะครับผมเพราะว่า community เขาแล้วก็ระบบ Ecosystem ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อมาก็คือ Ripple นะครับผมหรือว่า XRP นะครับผมสำหรับเหรียญนี้ก็เป็น Top ไฟว์เหมือนกันนะ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> นะครับโอเค เรามาดูนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับกราฟนะครับก็มีการย่อตัวลงมานะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเราตีเป็นแนวนี้ นะครับมันก็อาจจะเกิดในรูปแบบของสามเหลี่ยม symmetrical ได้นะครับผม อ่าเราลองตีแบบนี้ นะครับ นี่ประมาณนี้ โอ้โหแล้วเป็นสามเหลี่ยมที่ใหญ่มากนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับแล้วมันทะลุจริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับสำหรับ XRP เพราะว่า คือเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าที่ผมตีให้เพื่อนๆดูอยู่เนี่ยเป็นกราฟ day นะ คือมันเป็น time frame ใหญ่นะครับเพื่อนๆถ้ามันทะลุลงมาได้นะครับหรือว่าทะลุขึ้นไปได้เนี่ยผมว่า โอ้โหมีลุ้นนะครับผม อาจจะแตะหนึ่งร้อยบาทเลยก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะแตะไปที่สิบบาทเลยก็ได้นะครับผม นะครับเราก็ต้องมารอดูกันไปนะครับทีนี้เนี่ยแนวรับแนวต้านนะครับอ่าตีเพื่อรับเพื่อต้านก่อนเลยนะครับแนวต้านแรกนะครับถ้าทะลุขึ้นมาถึงก็ประมาณนี้นะครับราคาที่อยู่ที่ประมาณห้าสิบหก แต่ถ้าเกิดทะลุลงมานะครับแนวรับแรกนะครับก็อยู่ที่ประมาณโซนนี้ อ่า นะครับสามสิบสี่นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดแนวสูงสุดนะครับ อยู่นี่เลยนะครับหกสิบห้านะครับผมก็สำหรับ XRP นะครับช่วงนี้เนี่ยก็มีข่าวดีบ้างข่าวไม่ดีบ้างนะครับมันเป็นธรรมดาของวงการคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่นะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นในโลกนี้นะครับยังไม่ถึงร้อยปีเลยอ่ะนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะกว่าที่ทองคำนะครับจะเป็นที่ยอมรับของทุกคนเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะครับซึ่งสกุลเงินดิจิตอลนะครับมันก็เป็นเหมือนกับทองคำในยุคสมัยเมื่อประมาณ หนึ่งพัน สองพัน ปีก่อนอะไรประมาณนี้เราก็ต้องใช้เวลากันหน่อยนะครับผมสำหรับกว่าที่คนจะมายอมรับกันทั่วโลกนะครับผม อ่าสำหรับกราฟของ XRP นะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นรูปแบบของสามเหลี่ยม symmetrical เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดทะลุลงมาได้นะครับก็นี่เลยนะครับตามที่ผมบอกเลยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็น time frame ใหญ่นะเพราะว่าผมใช้กราฟ day นะครับในการวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดู โอเคเราไปเหรียญต่อไปเลยครับเหรียญสุดท้ายนะครับก็คือ ADA นะครับผมหรือว่า Cardano นั่นเองนะครับสำหรับเหรียญนี้เนี่ยก็ เคยเป็น stable coin อยู่ช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่าราคามันไม่ไปไหนเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็มีการวิ่งบ้างนะครับผมซึ่ง ADA เนี่ยก็มีความน่าสนใจอยู่เพราะว่าเป็นคู่แข่งกับทาง Ethereum เลยนะครับระบบเหรียญตัวนี้นะครับเหมือนกับ Ethereum เลยนะครับผมซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเติบโตไปได้มากกว่านี้เหมือนกันนะครับโอเคทีนี้เรามาดูวิเคราะห์กราฟกันนะครับ อ่าเรามาตีที่นี่เลยนะครับหัวสูงสุดก่อนเลยนะครับแล้วก็ช่วงตรงนี้ ตูดต่ำสุดตรงนี้นะครับเอาแบบง่ายๆนี่แหละนะครับไม่ต้องไปดูอะไรให้มันยากแล้วก็อ่ะเอาหัวนี้ด้วยแล้วกัน นี่ นะครับ <coughs> แล้วก็โซนตรงนี้ หัวนี้หัวนี้นะครับ ประมาณนี้ เอาไส้เทียนเลยก็ได้ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับตัว ADA นะครับผมในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ทำ New High ใหม่แล้วนะครับ มันขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า นะครับ ก่อนที่จะร่วงลงมามีการย่อตัวลงนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยหลังๆมาเนี่ยมันวิ่งไม่ค่อยแรงนะครับ เราต้องเข้าใจว่า Cardano เนี่ยหรือว่า ADA เนี่ย พื้นฐานเขาค่อนข้างแน่นอยู่นะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเคลื่อนแต่ละทีเนี่ยมันจะเคลื่อนอย่างแบบทรงพลังนะครับ หรือว่าเคลื่อนตัวแบบไม่ได้รุนแรงเหมือนกับ Dogecoin อะไรประมาณนี้นะครับ ที่แบบวันเดียวพุ่งไป หกร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นมันคือแบบเหมือนกับเป็นเหรียญข่าวเหรียญปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สำหรับตัวนี้ในพื้นฐานค่อนข้างดีนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ADA เนี่ยก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบราคานี้นะครับ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งถ้าเกิดทะลุขึ้นไปได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ ค่อนข้างอีกไกลเหมือนกัน แต่ตอนนี้นะครับผมคิดว่ายังคง sideway อยู่ในโซนราคานี้อยู่นะครับ ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะครับ ยังไม่น่าวิ่งไปไหนนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าเก็บนะครับ หรือว่าน่าจับตามองเหมือนกันสำหรับตัว ADA นะครับผมในระยะยาวเนี่ยก็มีหลายสำนักนะครับที่ ได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับเหรียญ ADA นะครับว่ามันอาจจะขึ้นไปถึงหลักร้อยเหรียญหลักพันเหรียญนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมว่าเอาหลักร้อยบาทให้ได้ก่อนดีกว่านะครับผมถ้าเกิดร้อยบาทได้เนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยก็มีความน่าจะเป็นนะครับในการที่มันจะขึ้นไปได้เนี่ยค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับเพราะระบบเขาดีนะครับแล้วก็ rank ใน CoinMarketCap นะครับก็ติดหนึ่ง top สิบด้วยนะครับผมก็อยู่อันดับห้าหรืออันดับหกนี่แหละนะครับก็วนเวียนประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมแถมให้อีกเหรียญหนึ่งแล้วกันนะครับผม นั่นก็คือ Dogecoin นะครับผมโอ้โหโอ้โห ในคลิปก่อนนะฮะที่ผมได้ทำไปนะครับแล้วบอกว่าราคานะครับจะร่วงมา สิบสี่ บาทนะครับพอมันมาแตะสิบสี่ปั๊บขึ้นไปปุ๊บนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทะลุสิบสี่ ลงมาแล้วนะครับเพื่อนๆวันที่ สิบสาม แล้วนะครับ ลงไปล่าสุดนะครับวันนี้อยู่ที่ สิบสอง นะครับผมวันนี้โลนะครับราคาต่ำสุดของวันนี้ก็คืออยู่ที่ สิบสองจุดหกเก้า นะครับในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งสำหรับตัวเหรียญนี้นะครับ อืม ในแนวโน้มอนาคตเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าเหรียญ Dogecoin เนี่ยมันเป็นเหรียญกระแสนะครับเป็นเหรียญมีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ราคามันจะขึ้นหรือลงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนเนี่ยนิยมมันมากแค่ไหนนะครับให้ความสนใจมันมากแค่ไหนอีลอน มัสก์ปั่นข่าวให้กับเหรียญนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็ เป็นเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับแต่ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ทำกำไรได้มหาศาลเลยทีเดียวนะครับผมแต่ก็ต้อง money management ดีๆนะครับสำหรับใครที่จะซื้อเหรียญตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเก็บในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่านะก่อนสิ้นปีนี้ครับหรือว่าภายในสิ้นปีนี้เนี่ยทุกเหรียญในกระดานนะครับอาจจะมีการเติบโตขึ้นเป็นเท่าตัวถึงสองเท่าตัวนะครับผมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมเองนะนะครับเพื่อนๆก็บริหารความเสี่ยงกันด้วยแล้วกันเนาะนะครับผม สำหรับตัว Dogecoin นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองเป็น Elliott Wave นะครับอาจจะเป็นคลื่นแบบนี้ก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจจะไปห้าต่อก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลื่นที่สี่ละนะครับผม ถ้าเกิดผมมองได้อย่างนี้นะนะครับ มันมองค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ น่าจะประมาณคลื่นที่สี่นะครับผม ก่อนที่จะไปคลื่นต่อไปนะครับ ก็ดูกันในระยะยาวแล้วกันนะครับ เพราะว่านี้เป็น time frame day นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มี Exchange ในการเทรด Bitcoin หรือว่าเทรด Cryptocurrency นะครับ ก็สามารถสมัครใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitkub Binance Satang Pro Bitazza Zipmex นะครับผมก็มีหมดเลยนะครับผมก็จะเป็น Exchange หลักๆนะครับที่ผมทำการเทรดอยู่ด้วยนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาที่ผมมีข้อมูลอะไรใหม่ๆนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ